เอาละค่ะ วันนี้เรามาเช็คสุขภาพของฟิโลใบมะละกอกันนะคะ ทีนี้อันนี้คือต้นฟิโลใบมะละกอที่ทางสวนปลูกไว้ คำถามที่ได้รับมาจากกล่องข้อความก็จะเป็นทำไมใบถึง อ่า มันเน่าหลุดมานะคะ อันนี้ก็คือเขาจะเป็นต้นที่ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะคะ ลักษณะของการรดน้ำทางสวนเนี่ยค่ะ เราจะใช้แห้งประมาณนี้เลยนะคะ เราจะไม่รดเยอะ ก็คืออย่างถ้าตอนเช้าหรือตอนเย็นเป็นประมาณเนี้ย ก็จะไม่ต้องรดเพิ่ม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะหมดแสงเราก็จะไม่ปล่อยให้ใบเปียก ไม่เปียกเลยนะคะ ใบก็จะค่อนข้างใหญ่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะดูแต่ละกระถางเลยนะคะ อ่า เราลองกระถางนี้มาดู ก็คือให้สังเกตจากสี สีของขุยมะพร้าว มะพร้าวสับก็ได้นะคะ ที่ ที่ทางสวนเราชอบใช้มะพร้าวสับ เพราะว่าหนึ่งคือระบายน้ำได้ดี นี่ค่ะ กับสองคือชุ่ม ชุ่มชื้นกำลังดีนะคะ ดูอันนี้ราก แอบดูรากนะคะ ก็คือค่อนข้างจะแข็งแรง แล้วก็อันนี้จะไม่แฉะไป กำลังดี เนี่ยค่ะ จะแหวกให้ดูข้างล่างนี้นะคะ อ่า ลองซูมดู ก็คือ เขาจะชื้นอยู่ค่ะ ค่ะ ลองต้นนี้มาดูบ้าง เนี่ยค่ะ ความชื้นในสวนสำหรับต้นนี้ที่เราใช้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใบก็จะแข็งแรงดี ไม่มีปัญหาใดๆนะคะ นี่ค่ะ งดงามนะคะ ทุกต้น ช่วงแรกๆที่เราเลี้ยงเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกัน ว่าเออเรากลัวว่าเขาเนี่ยจะขาดน้ำก็หมั่นรดน้ำ ที่นี้ด้วยความที่ตอนที่เขาใบเล็กๆเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นอวบน้ำพอสมควร เขาก็จะ อ่า เสียหายได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ ก็คือให้ดูลักษณะสังเกตลักษณะสีของวัสดุปลูกนะคะ ในช่วงแรกเนี้ยที่ได้รับต้นไปเนี่ย ยังไม่ไม่อยากให้ย้าย ให้ยังไม่อยากให้ย้ายจนกว่าเขาจะมีใบใหม่ออกมานะคะ ตั้ง ตั้งไว้เฉยๆ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือไม่ได้แห้งเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเล็กที่แห้งเกินไป อย่างบางทีการรักษาโรคของเราเนี่ย ก็จะงดน้ำนะคะ ได้ระดับหนึ่ง ซึ่งจะต่างจากมอนสเตอร่านะคะ อันนี้อย่างมอนสเตอร่าสีของวัสดุปลูกแบบเนี้ย สบายๆ ชื้นๆอยู่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นฟิโลใบมะละกอ ถ้าสีวัสดุปลูกประมาณเนี้ย อาจจะ อาจจะเน่านะคะ อาจจะเน่าได้เลย เดี๋ยวลองมาดู อันนี้เป็นต้นเล็กที่เลี้ยงไว้นะคะ ก็จะระบายน้ำค่อนข้างดีนะคะ สังเกตนะคะ นี่จะให้ดูค่ะ ถ้าสีแบบเนี้ย ก็คือน้ำจะแฉะไปละ จะเริ่มเยอะไปละ ใบก็สังเกตนะคะ ก็คือใบเขาก็จะค่อนข้างเหลือง ก็จะโตช้ากว่านิดนึงนะคะ อันนี้ด้วยความอาจจะเป็นมะพร้าวสับมันเก่าแล้วนะคะ ทีนี้มาดูอันนี้เป็นสีของมะพร้าวสับที่สมมติบางบางท่านซื้อไปใหม่ๆ ซื้อวัสดุปลูกไปใหม่ๆ เนี่ยค่ะ สีน้ำก็จะประมาณนี้ สีวัสดุปลูกว่าจะได้ อ่า ไม่ต้องสงสัยค่ะว่าเปียกเท่าไหนอะไรยังไง อันนี้เป็นเทคนิคของวิธีการสังเกตนะ ดูจากสีนะคะ เวลารดน้ำเนี่ย อ่า แป๊บหนึ่ง เวลารดน้ำ อันนี้เป็นมอนสเตอร่านะคะ เอาเป็นฟิโลก็ได้ ฟิโล ในวันที่ยังต้นเล็ก สีเขาก็จะประมาณนี้ เวลารดน้ำนะคะ ก็คือทางร้านเนี่ยก็จะลดให้ทะลุกระถางมาเลยค่ะ นะคะ น้ำไม่ให้ขัง ก็คือรดน้ำผ่านอย่างเดียว ก็จะใช้เม็ดใหญ่นิดนึง ก็คือเราไม่ได้ใช้ฝักบัวพ่นฝอยนะคะ ให้ผ่านสู่ลงมาค่ะ แอบแวบมาดูต้นใหญ่เนี่ยค่ะ ก็คืออันนี้ไม่ได้แห้งแกะนะคะ แค่คือถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยก็จะมีความชื้นอยู่ข้างใน มองเห็นความชื้นนะคะ วัสดุปลูกข้างในเราจะเห็น อ่า ลองแหวกให้ดูเลย ไม่ได้แห้งนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าปล่อยให้แห้งไปเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ แห้งไปเลยก็คือเขาก็จะเหี่ยวเหมือนกัน ไม่มีตัวอย่างของต้นแห้งให้ดู ก็คือวัสดุปลูกก็จะเบา เบาๆเลยนะคะ อันนี้สี อันนี้ก็จะค่อนข้างแห้งไป แต่ว่าอันนี้ตอนเย็นละ ไม่ได้ห่วงละ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือตอนที่ก้านเขายังอ่อนก็จะรั้งไว้นิดนึงนะคะ สังเกตจากสีนะคะ นี่ค่ะ โอเค นี่นะคะ นี่ก็คือ เก็บไว้ดูเม็ดฟิโลมะละกอ ก็จะมีให้เราได้ดูว่าด่างไม่ด่าง เยอะกว่า อ่า มอนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ ลองลุ้นดูแต่ส่วนตัวคิดว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาเมื่อทางสวนไม่ได้แบบ เก็บไว้ทุกเม็ดหรือว่ายังไงนะคะ อันไหน ตาดีได้ตาร้ายเสียส่งไป ให้ลูกค้าท่านไหนเราได้ด่างก็ดีใจด้วยนะคะ เรา เพาะต้น เอ่อ เพาะต้นส่งอย่างเดียว นี่ค่ะ นี่มาดู เสร็จจากฟิโลใบมะละกอแล้วเราก็มาดูมอนสเตอร่าบ้างนะคะ อันนี้เทียบให้ดูชัดๆระหว่างวัสดุปลูก ใหม่ อันนี้ค่ะเพิ่งย้าย นะคะ อันนี้ก็คือย้ายมาได้สัก สองสามวันละ ชื้นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราไม่ได้อยู่ในอาคารนะคะ เราอยู่ข้างนอก นะคะ ก็คือสีประมาณนี้ ความชื้น ความชุ่มชื้น ก็คือโดยส่วนตัวแล้วทางร้านเนี่ยไม่ค่อยชอบที่จะ ให้ อ่า น้ำขัง อยู่ข้างใน นะคะ อันนี้เราจะเห็น ราก นะคะ ซ่อนอยู่ นะคะ ก็คือถ้าเป็นถ้าแช่ ถ้าแช่กระถางไว้ แช่จานรองไว้น้ำมันก็จะ ขัง นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยว สักประมาณ สองสามวัน เดี๋ยว แอดมินจะลองมา เอ่อ ให้ดูปริมาณความชื้นในที่ใช้ในการเพาะเมล็ดหรือบ่มเมล็ดฟิโลใบมะละกอนะคะ เพราะว่าปัญหาที่ที่เราทราบจากลูกค้าเนี่ยจริงๆคือลูกค้า อ่า ถามมาสอนเรามาว่า เออ ถ้ามันมันเป็นอย่างนี้เราก็เลยลองลองมาทำดูว่าเกิดปัญหาจริงไหม แล้วเราจะแก้ปัญหาเนี้ยให้กับลูกค้าของเราเนี่ย ได้ยังไง เพราะว่าตามปกติแล้วโดยเปอร์เซ็นต์ความงอกของทางสวนเราเนี่ยเพราะว่าขึ้นได้ค่อนข้างดีมาก นะคะ เดี๋ยวนะคะ ประมาณ สองสามวัน เดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่อีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ